ให้ว่าคนแปลกหน้า
เอา ว้าวโลดว่าเป็นคนแปลกหน้าหน้าคนหน้าแปลกก็ซื้อ
เจ้าพ่อเนาะบักงามหนึ่ง
แปลกและสวยด้วย
โอ้โห อันนามิธุระอย่างน้อครับ
นี่
แม่นครับ
มือนี่ พ่อกับแม่บุญเจ้าฝากขนมมาให้สะเด้
เออ
เพิ่นมาย่านลูกย่านเต้าหนูเขาเอาขนมมาฝากก่อนสะเด้
มันบ่เป็นขนมธรรมดาได้นี่
นี่อย่าง
ฮัลโหล
โอ้โห มันพอไง
มันหอใหญ่
นั่นเด้อลูกหลาปันกันกินสุกคนได้อลูกหลาเด้อกินเบิดเลย
โอ้ย หลายปะนี่เดี๋ยวเอาไว้พ่อกับแม่เขากินน้ำเออ
แม่เอาเก็บไว้ก่อน
เฮ้ย
นี่ละ
พอได้ พวกสูต้องกิน
พวกสู
กินอยู่นี่
เออ
ใจให้
น่าหยอก เป่าแก๊สมักหยอกได้หน่อยตัว หยอกคือ
แกะ เออให้เราแกะให้
เสียดายแกะค่อยๆดอก
อันนั้นน่าแกให้นะครับมันหอใหญ่
แกะให้เนี่ย เออ โอ้
เอ้ยเป็นขนมพื้นบ้านเลยบาด
ฮะ
ป้าโท
กันกินแบ่งกันกินเหลือหลายอยู่นี่
โอ้ย
ของแสบนั่นสิละ กินตัวเนาะเลี่ยหอมันก็ได้
กินลงนากิน
นี่นี่มันติดติดมือหน้าอยู่นี่เอาเนี่ยโอ้นั่นละเออเออ
โอ้
ส้มอยู่เพื่อนนี่ว่าตั้งดอกเดียว
หกคนเลย
คนแก่กิน
โอ้
ไปกินกันเบิดไป
โอ้แซ่บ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 
กินแล้วลูกหลาเด้อกินมาเด้อลูกหลาเด้อ
เออ
เดี๋ยวน้ำมิถุราสิไปทางนา เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าตาย
ฮะ
เอาเฮ้ยนกพี่อย่าลุดดิล่ะ
เฝ้ากินแล้วก็เฝ้าใหญ่
เออเอาเอาเอาฝากนะ
ดมบ่ได้อยู่
พี่มันเหลือตรงไหน
นี่
มันเลี้ยวเลี้ยว
เออบ่ได้เลียถุง
เอาไม่นี่ผมก็ต้องกินไอ้ยกเอง
เออเออโอ้
เอ้ย
กินหลายกว่าหมู่
ก็เลี้ยวเอากันคุณเลี้ยวอยู่พื้น ไอ้ละเสียดายเสียดาย
ขนมแซ่บๆเนี่ยเบิด
ว่าไหนเราแกะ
ในขณะนั้นผู้ฟังเอ๋ย
กินพุละตอนสองตอนหนึ่ง
นี่นายกับข้อแหงบัดนี้
ตามภาษาเด็กหน่อยเห็นขนมกะเห่าใส่ แบ่งกันกินคนละก้อนบ่มีหูเรื่องเล่า
สุดยอดอีหลีละ
สี่พี่น้องก็กัดมุมคืนกิน หารู้ไหมว่าในขนมนั้น มียาพิษของเจ้าแม่อัคคี
พอไปยังเดี๋ยวพ่อแม่กลับมาแล้วซื้อมาให้ไหม ไอ้ไปเอาน้ำก็ได้กินมาหันข้อแหงเลย
ที่หมายปิดชีวิตพวกเขาอยู่ในขณะ
เออน้ำน้ำ เออเออ
ท่านใดนั้น
โอ้ยไอ้
ไอเป็นยังครับใส่แมวน้ำมือขาอ่อน
แม่นละไอ้
จะเป็นขี่ข้าง
ยาพิษของเจ้าแม่อัคคีก็เริ่มออก
ไอ้ว่าได้ขาอ่อน
เหตุให้
ไอ้เจ็บท้อง
ไอเป็นยัง
กุมารทั้งสี่
ไอ้เจ็บท้อง
หน้ามืดตาลาย
ไอ้เจ็บ
วินเวียน แขนขาอ่อนล้า
เฮ้ย
กลัวมันแคบ มันเป็นหยัง
น้องละ ไอ้ก็เจ็บท้องแปลกๆคือกัน
เอ้า
อาการเจ็บปวดเรื้อรัง
เป็นจังไดดี เอาอายผมก็เจ็บคือกันได้
จากคนแล้วสู่คนเรา
อีพ่อก็มีแม่เฮา
ก็ไปเฮามาแล้วไป
มัจจุราชกำลังจะมาถึงพวกเขาในเวลานี้
แม่ ผมก็เจ็บท้องคือกันครับ
ละ สวนราช
ก็เจ็บแท็กซี่ให้
เพชรราช เกิดได้ยังขึ้นกับเฮาสี่คน ลากินขนมล่องทอง คือเจ็บหน่วงทรมาน หูตาลายบ่เห็นหยังมาสร้างเป็นแนวนี
ในบ้านในเมืองมีไผอยู่บ่
้ อาการมีบ่เคยพอ ทั้งสี่คนเฮานอวันนี้มาเป็นตางมาเป็นตา
เกิดนี่ยังขึ้นกับเฮา
ง
อีบอยแม่กันนั่นมากครับ มาเจ็บท้องครับแท้
พ่อแม่ก็หน่อย
ละพ่อแม่เอ้ย
โอ้ยเนาะ
อีพ่อไอ้แม่ ละพ่อแม่เอ้ย กูบ่นอลูกสี่คนเจ้าดิน เอ้ห้องสะเป็นกาย ลา เจ็บท้องกันแท้
ตายละโน
บ่ยังข้าง จากพ่อแม่ของสุมโฮ พ่อบ่มาเห็นใจ แม่บ่มาเห็นใจ ลูกสี่คนแล้วเข้านี้ ต้องตายแท้ดอกแน่นอน
ไอ้งานทำแม่มาแท้
อดทนถ่าพ่อกับแม่เขาก่อนเด้อล่ะเด้อ ลาบ่มีละมือหน้า
เจ็บแม่งแท้
บัดพ่อแม่กลับขึ้นมา สิบาเท้าคงตาย ก่อน
ไอ้ก็ครับตาย
โอ้ แม่อยู่ไส ลาพ่อแม่เอ้ยโอ้ยเจ็บท้องเด้
ลา โอ้ แม่
ลาพ่อแม่เอ้ย
ใจละมาใจไรใจละมาแม่
ลูกสี่คนลาแล้วเด้อ มือนี้ชีวิตสิ้น
อดทนก่อนนะล่ะ
ดินดาวลงโอ
ไอ้
โอ้ แม่
อย่างเร็วๆนะตันเงาะ เอา โอ้ยเท่าแหลมก็จะเป็นนางซ่า
แต่มันชั่วให้ชั่วขาดลูกหลานมันบ่บ่สิได้เพิ่งผ้าอาศัยดิ
เออ
มันนอนหลับพร้อมกัน
สแตกอิ่มแล้วพวกเฮ็ดเงี้ยนพวกเอเล่ไว้พอ
มันนอนจังสีเนาะสู
ละ
นอนจังแม่ ละ
ละ
แม่มาแล้วตะบุ้งได้ขนมเต็มถุงเลยลูก
หำ ไปไปลูกพอลุงสิพาไปบ้านในผัก
เว้ยแม่
อย่าเวอร์
จ้ะ
แม่แม่
แม่
สูเฮ็ดหนังสิสูเป็นหยัง
หลานกูคือกิ้งเย็นแท้
บ่หายใจ
น้องบ้านใจแล้วแม่
เอามาคือกิ้งเย็น
โอ้ยมันบ่แม่นแน่บ่เห็นได้ดูนี่แม่
ผมไม่ได้ว่าเลยนะแม่
แม่ บักลาบ่หันใจเบิดทุกคน
ลา
ถ้านี่ก็บ่หายใจเกือน
ไล่บักว่าบ่ทำไมวะ
อุ้ย
แม่
แม่
ลา แม่น้องตายแล้วแม่
ไปสร้างหยังอยู่ใส่หลาน โอ้ย
โอ้
อีแม่
น้องตายแล้วพ่อ
ไปเบิ่งขนมลูกผู้ใดมาเห็นอย่างหลานเฮา
เออ
ลูกแม่ลูก
ไปเบิ่งเอาอีแม่ไปงองอ
บ้านขึ้นหลายแต่บ้าน อากลากกัน
โอ้ยผู้ใดมาเห็นหลานเฮา
โอ้ย
แม่เอ้ย
ไปให้หยังมาเนี่ย
ก็ได้ยินแต่เสียงห้องเอิ้นเอากัน
เออ
ลูกเอาใจแล้ว
เจ้าไปใส่เจ้าจะบ่เบิ่งเอาลูกเขาเต้าเถอะเนี่ย
เอากูก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะ
โอ้ยจะมาจากความเนาะมันตายแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
เออ
โอ้สะพอมันก็นั่งน่ะแม่ มันตายนอนตัวนี่แม่
ตาคำเอ๋ย
โอ้ เฮ็ดอะไรล่ะเต่า
ปากว่าออกบอกว่าได้ใจยาละอาจีเทโน
เยี่ยงจะมาสิใหญ่ซ้ำนี่
ให้มันเอายาพิษใส่ขนมน้อง
ขึ้นมาล่ะเอ้ยอีเวอร์ที่ตายแท้เนาะ
ก็เลยมรณะเมียนตายไปจากยา
โอ้ย
ขันบุญมีชาติหน้าจะมาพ่อหัวแม่ยายนะลูก
บักน้อยๆเด็กคือที่ ตายใจ โอ
ขอ้ หลานข่อยความในเมืองได้แย่ง
ยลูกเอ้ย
เฮ็ดจะไหนล่ะบัดนี้แม่
เมียนคากอาบศพซะสัตัวลูกเอ้ย
เอาศพน้องเอาศพหลานไปฝังไปทาหน้ามองเขาเด้อล่ะ
โอ้ยพ่อหลานข่อยความในเมืองได้แย่งเป็นผู้ใดอีมันว่าจังใจให้ใจดำแต่แม่
จังว่านี่แหละ
งอเอ้ย
เออ
โอ้ยเอิ้นมางอ ไปเอาหลานเอา ไปเอาไว้ท่าน้ำบ่อเก่า
โอ้ยกูว่าเอิน
เฮ็ดจังใดก็บ่ขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ไปละ
โอ้ยไอ้พ่อใหญ่แหลมกับบักดี้ดีตายแทนจะกับไข่เนาะ
โอ ย บักดีบ่หันในเมียสับแม่
ผู้ใด
ตาย
มาสร้างใจลายใจดำขาลาขอ
เอาอีแม่เอาอีแม่ทำไมบักงอ
มันกินขี้พาหัวใจมันบ่
ไปสิอยู่จังใดละเท่านี้
แม่
ก็อยู่เฮียน้องนี่แหละ